พระธรรมคำสอน หัวข้อ สัมมัปปทาน 4 สัมมัปปทาน 4 นะครับ เป็นหลักในการรักษากุศลธรรมไม่ให้เสื่อมนะครับ พูดง่ายๆว่า กุศลเนี่ยให้เกิดขึ้น แล้วอกุศลก็ให้ละออกไป หรือเอาของที่ดีเนี่ยเข้ามาใส่ เอาของไม่ดีออกไป นั่นเองนะครับ มีอยู่ 4 ประการด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือ สังวรประทานนะครับ หรือเรียกว่าอ่านว่าสังวรประทานนะครับ การเพียรระวังไม่ให้อกุศลหรือบาปเนี่ยเกิดขึ้นในตนนะครับ อันที่สอง ปหานประทานนะครับ การเพียรละบาปหรือละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ พูดง่ายๆว่าพอมีอกุศลที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ เราทำอะไรไว้ไม่ดีเนี่ย เราก็ละเลิกซะนะครับ อันที่สาม ภาวนาประทานนะครับ การเพียรสร้างกุศลให้เกิดขึ้นในตน หมายความว่าเนี่ยเราว่าอะไรดีและยังไม่ได้เคยทำ เราก็ทำซะนะครับ อันที่สี่ อนุรักษ์ประทาน การเพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ให้เสื่อมนะครับ ก็อะไรที่เราทำดีอยู่แล้ว เราก็ทำต่อไป แล้วก็รักษาไว้ อนุรักษ์ไว้นั่นเองนะครับ ก็จบนะครับ เรื่องสัมมัปปทาน 4 นะครับ เป็นตัวที่ช่วยในการขยายสัมมาวิริยะเลยนะครับ ความเพียรนะครับ สาธุ สาธุ